สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Debbie Barbie ค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นการทำคลิปการรีวิว blythe reject อีกตัวหนึ่งของพี่เดบบี้แล้วล่ะค่ะ นี่เราเดินทางมาจนถึงตัวที่ 7 แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าพี่เดบบี้ตั้งชื่อให้เขาแล้ว เขามีชื่อว่าน้องกระต่ายน้อย ซึ่งทำไมเขาถึงชื่อนี้แล้วก็ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำไมเขาถึงชื่อนี้นะ สำหรับบลายตัวนี้เนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยค่ะ เขามีผิวขาวอมชมพูเล็กน้อย และมีผมที่ยาวจนถึงพื้นโต๊ะของพี่เดบบี้เลย ผมยาวลากพื้นเลยนะคะ ผมเขาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลออกแดงๆนะคะ ซึ่งเป็นผมที่ยาวตรงสลวย ส่วนด้านหน้าของเขาเนี่ยก็มีการตัดหน้าม้าด้วย น่ารักใช่ไหมคะ นี่นอกจากนี้เนี่ยหน้าของเขาเนี่ยถูก customize หรือว่าแต่งหน้ามานั่นเองค่ะ เขาถูกแต่งหน้ามาให้มีขนตานะคะ ยาวฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งและมีการเขียนอายไลเนอร์นะคะ ตรงขอบตาให้เป็นสีดำนะคะ ตรงมุมขอบตาเนี่ยของตาทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมีอายไลเนอร์ตวัดเหมือนขนตาสามเส้นหนาๆนะคะ ส่วนขอบตาล่างนั้นก็มีการวาดขนตานะคะ วาดให้มันมีเส้นขนตาเยอะๆ น่ารักมากเลยค่ะ ตรงตาเขาก็มีการเขียนตาให้เหมือนมีลักษณะตาสองชั้นค่ะ น่ารักสุดๆเลย สำหรับแก้มของเขานั้นมีการปัดแก้มให้เป็นสีเหลืองส้มอมแดงแดงชมพูชมพูนะคะโอ้ยหลายสีเหลือเกินตรงแก้ม ส่วนบนใบหน้าเขาเนี่ยมีการทำให้มีจุดเหมือนขี้แมงวันนะคะ หรือว่าไฝนั่นเอง ทั้งตรงจมูกนะคะ มีจุดหนึ่งที่ชัดเจน แล้วก็มีจุดเล็กๆๆๆนะคะ อีกเยอะแยะเลย แล้วก็ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ชัดเจน อยู่ใต้ตาซ้ายของเขานะคะทำให้เขาดูน่ารักแบ๊วๆมากเลยค่ะ มาถึงที่มาของชื่อน้องกระต่ายน้อยของเขานะคะ ก็คือ ฟันเขานั่นเองค่ะ น่ารักไหมคะ เขามีฟันสองซี่เล็กๆ เป็นฟันขาวๆ น่ารักน่ารักนะคะ เหมือนเขาเป็นน้องเหยินนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าตั้งชื่อให้เขาชื่อว่าน้องเหยินนี่เขาคงโกรธน่าดูนะคะ พี่เดวี่ก็เลยตั้งชื่อให้เขาน่ารักน่ารักว่าน้องกระต่ายนะคะ น่ารักไหมคะ แล้วปากเขาเนี่ยก็ถูกระบายสีให้มีสีชมพูสดมากๆเลยค่ะ มองแล้วก็รู้สึกสดใสนะคะ happy มากๆเลยค่ะ นี่เรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าตาของเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ กี่สีและสีอะไรบ้างนะคะ แต่แน่นอนที่สุดบลายเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตาได้ทั้งหมด4สีนะคะเอาละค่ะ เรามาดูกันเลยว่าบลายตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติตรงตาอย่างไรบ้างนะคะ นี่เขามีเชือก2เส้นด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าเขาทำ sleep eye มาแล้ว เขาสามารถหลับตาค้างได้นะคะ เอาละค่ะ มาดูสิว่าเปลือกตาเขาถูก paint มาหรือเปล่า โอ้โห ตาเขาถูก paint มาด้วยนะคะ กากเพชรเต็มไปหมดเลย ขนตาเขาฟรุ้งฟริ้งมาก ตรงเปลือกตานี้ถูก paint มาให้มีลักษณะเป็นกาแล็กซี่นะคะ หรือว่า จักรวาลนั่นเองค่ะ จักรวาลนะคะ เป็นสีอย่างนี้ สวยงามเหมือนดาวระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้านะคะ สวยมากเลย เป็นสีชมพูม่วงไล่มาเป็นสีดำนะคะเอาละค่ะ เราเปิดตาเขาขึ้นไปก่อนนะ นี่ ตาเขามาไล่ดูทีละสีเลย สีแรกนี้เป็นสีม่วงค่ะ นี่เข้ากันกับเปลือกตาที่ปิดลงมามากๆเลยนะคะ แล้วก็เข้ากันกับปากเขามากด้วย น่ารักสุดๆเลยค่ะ เป็นสีม่วงๆที่มีลักษณะเหมือนมีกากเพชรอยู่ด้านในนะคะ วิงวังวิงวังวิงวัง เปลี่ยนอีกสีหนึ่ง สีถัดไปนะคะ สีที่สอง เป็นสี ม่วงอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่เดบบี้ชอบม่วงแบบเมื่อกี้มากกว่า เพราะเขาดูฟรุ้งฟริ้งมากกว่า แต่ม่วงนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เป็นม่วงแบบว่าไม่ค่อยมีกากเพชรด้านในเลย เป็นม่วงที่มีสีที่ใสๆกว่าสีตะกี้นี้ สีแรกนะคะ แล้วก็เหลือบตามองไปด้านขวาด้วย เอาละค่ะ สีถัดไป สีเขียวใส อุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ นี่เหมือนน้ำทะเลเลย น่ารักสุดๆ แล้วก็มาถึงสีสุดท้าย เป็นสีอะไรเอ่ย สีน้ำตาลนั่นเอง ซึ่งสีนี้ก็เหมาะกับผมเขาเป็นอย่างมากเลยค่ะ เป็นสีน้ำตาลใสๆนะคะเอาล่ะทีนี้เราค้างเขาไว้ที่สีน้ำตาลใสๆนี่แหละ ให้ดูตรงนี้ซะหน่อย ตรงพูริงหรือว่าเชือกด้านหลังนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการร้อยลูกปัดสีพาสเทลนะคะ น่ารักมากๆนะคะ ตรงเส้นนี้ นี่เหมือนเป็นผลไม้อะไรสักอย่างไหนขอดูซิ อุ๊ย เป็นสับปะรดนะคะ สีชมพู แล้วก็มีลูกสตรอเบอรี่เป็นสีเหลืองอ่อน แล้วก็มีลูกเชอร์รี่ เป็นสีชมพูนะคะ น่ารักมากๆเลย ส่วนตรงนี้เป็นลูกปัดหลากหลายสีนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็เป็นอันต้นฉบับของเขา มาเป็นห่วงกลมๆสีเดียวกับสีผิวเขาเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยสำหรับตุ๊กตาตัวนี้พี่เดบบี้ได้เกล้าจุกเขาขึ้นไป และมีการผูกโบประจำตัวให้เขาเลย เป็นโบ สีชมพูอ่อนที่มีลวดลายจุดสีขาว ต่อจากนี้จะเข้าสู่ช่วงการแต่งตัวให้เขา 5 ชุด และให้น้องๆช่วยกันร่วมโหวตให้ชุดไหนเป็นชุดประจำตัวของเขาที่เราจะนำชุดที่มีผลโหวตสูงสุดมาใส่ให้เขาในละครเรื่องถัดไปที่เขาได้แสดงนะคะ พี่เดบบี้ต้องลำบากใจเลือกชุดให้เหมาะกับโบเขาแล้วล่ะ เพราะโบตัวนี้เป็นโบประจำตัวของเขาไปแล้ว เดี๋ยวมาดูกันสิว่าอีก 5 ชุด ชุดไหนจะเหมาะกับโบเขามากที่สุดนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดแรก เป็นชุดเดรสสีเขียวหวาน มีส่วนที่เป็นผ้าบางๆ ในบริเวณของแขนเสื้อ และบริเวณของกระโปรง มีลายจุดสีขาวตกแต่งทั่วบริเวณผ้าบางนี้ นอกจากนี้ยังมีโบน่ารักน่ารัก2ตัวนะคะ เป็นโบสีชมพูอ่อนหวานอยู่ในช่วงของไหล่นะคะ และมีไข่มุกลูกเล็กๆ ตกแต่งตรงจุดกลางโบ หวานมากๆเลยล่ะค่ะ ชุดนี้เข้ากับโบที่ผูกผมของน้องกระต่ายน้อย มากๆเลยค่ะ ชุดที่2นั้นเป็นชุดเสื้อและกระโปรงที่แยกต่างหากจากกันสำหรับเสื้อนั้นเป็นเสื้อแขนกุดสีขาว ลายจุดสีแดง และมีปกคอเสื้อเป็นสีขาว ตกแต่งด้วยกากเพชรเหลือบเป็นสีรุ้งน่ารักน่าชังมากๆ ส่วนกระโปรงนั้นเป็นกระโปรงแบบลักษณะหลากหลายสีมากๆ เหมือนกระโปรงที่ถูกเพ้นโดยศิลปินเลยค่ะ ชุดนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะคะ มาถึงชุดที่3แล้ว ชุดที่3นี้เป็นชุดที่มีลักษณะเป็นเดรสนะคะ หวานไปอีกแบบเลย เป็นชุดเดรสสีขาวที่มีลวดลายของดอกไม้ตกแต่งทั่วทั้งตัวเลยนะคะ เป็นดอกไม้สีสันพาสเทล ทั้งสีโอโรส สีชมพู และสีม่วง และมีใบไม้นะคะ เป็นสีเขียวน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนกระดุมที่ตกแต่งอยู่บนเสื้อนั้น เป็นไข่มุกดวงน้อยๆ 3 จุดนะคะ พี่เดวี่ชอบในส่วนของแขนเสื้อที่มีลักษณะแบบเดียวกับชุดของ Snow White นั่นเองค่ะ มาถึงชุดที่ 4 เป็นชุดที่หวานไปอีกแบบเลยค่ะ หวานอมเปรี้ยวนะคะ เพราะชุดนี้เป็นชุดสีชมพูบานเย็น ชุดสีชมพูเข้มนั่นเองค่ะ มีส่วนที่เป็นผ้าบางๆ ตรงส่วนของแขนเสื้อเลยไปถึงส่วนหน้าอกนะคะ ชุดเป็นลักษณะเดรสที่มีลวดลายเป็นดอกกุหลาบนะคะ สีฟ้าและสีชมพู และมีใบไม้สีเขียวตกแต่งทั่วบริเวณเสื้อเลย ตรงส่วนของเอวนั้นมีการคาดเหมือนเข็มขัดนะคะ เป็นสีดำค่ะ นี่และส่วนของชายกระโปรงนั้นเป็นระบายที่มีลวดลายแบบเดียวกับตัวเสื้อนั่นเองค่ะ มาถึงชุดสุดท้ายแล้วค่ะ ชุดสุดท้ายนี้เป็นชุดเดรสที่มีเสื้อหลากหลายสีมากๆเลยนะคะ ทั้งสีน้ำเงิน ชมพู ส้ม และเขียวสลับกันไปมาเลยนะคะ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เข้ากับดวงตาของหนูกระต่ายน้อยคนนี้มากๆเลยค่ะ ในส่วนของกระโปรงนั้นก็เป็นสีเขียวเช่นเดียวกับดวงตาของหนูกระต่ายน้อยคนนี้เลยค่ะ เอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวหนูกระต่ายน้อยบลายน้อยตัวที่ 7 ของพี่เดบบี้ หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะสำหรับน้องๆที่ชอบรบกวนกดไลค์กด subscribe และมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นโหวตให้กับชุดประจำตัวของหนูกระต่ายน้อยนะคะ สำหรับวันนี้พี่เดบบี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย